Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive.
Roblox Need More Heat ต้องการอุณหภูมิมากกว่านี้ ชื่อเกมบ้าบออะไรกันเนี่ย เข้ามามีอะไร เลือกให้เลือก unit อะไรเนี่ย C องศา F องศา K หมายความว่าไง อ๋อช่วงนี้อากาศร้อนร้อนเอา F ละกันไฟองศา อะไรวะ
Actually, actually, actually.
กูไม่อยากเป็นเนิร์ดแล้วเออกูเป็นเหยี่ยวแล้วกัน อุ้ย <laughs> เหี้ย ตัวกูอะนะ เฮ้ยกดข้ามได้ด้วยวะ โอ้ย แม่ง นึกถึงสมัยกูไปเรียนเลยแบบกูหลับตาแป๊บเดียวตื่นมาแม่งอ้าวแค่เช้าแล้ว <laughs> โอ้อะไรวันจันทร์อีกแล้วเหรอฉันจะต้องไปโรงเรียน อีเวนต์ต้องไปโรงเรียนเลย อะไรอ่ะแต่ฉันอยากอยู่บ้านวันนี้อ่ะ ไม่อยากไปเรียนเลยไม่อยากไปเรียนเลยฉันรู้จะต้องไปบอกพ่อว่าฉันป่วย ใครใครเคยบ้างสมัยเรียนแบบแม่พ่อเป็นไข้กูเป็นไข้อะตัวร้อนตัวร้อนอะ แล้วพ่อแม่จะมาจับ ก็ไม่ได้เป็นไข้นี่ลูก ปกตินี่นะมึงหลอกกู ไปโรงเรียนอยู่นี้ อะไรเนี่ย เขาไม่มีทางเลือกแต่ว่าต้องอนุญาตฉันอยู่ที่นี่อ๋อ I'm genius ไอ้ noob ตัวนี้มันพยายามจะหลอกพ่อของมันนะว่ามันมันเป็นไข้มันจะได้มีข้ออ้างไม่ต้องไปโรงเรียนนี่หมอมันบอกว่า genius กูโคตรฉลาดเลยเฮ้ยเล่นเล่นเล่นเป็น noob แล้ว โอ้ ไปบอกพ่อของมึงว่ามึงป่วย เฮ้ยไอ้ต้องพากพากเสียง noob ด้วยเลยดีกว่าครับผม เออนี่คือบ้านของ noob พวกเราเนิร์ฟบ้าน noob ว่าแต่พ่อกูอยู่ไหนเนี่ยเออดูรูปของ noob สิหล่อหรือเปล่าเนี่ยหล่อที่สุดในย่านนี้แล้วนะหรือเปล่านี่เห็นเปล่ารูปของ noob ย่านนี้ก็มีแต่บ้านมึงเนี่ยแหละ เอออะไรวะ เฮ้ยเราสามารถใส่ feedback ให้กับผู้พัฒนาเกมได้ อ่า <laughs> ให้ไปก่อนเลย so good ไปก่อนเลยละกันเข้ามาแล้วรู้สึกดีมากเลย ขอบคุณสำหรับ feedback มันจะทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลย เนี่ยต้อง เปิดประตูอุ้ยแม่งต้อนรับหน้าห้องกูเป็นอย่างดี อะไรเนี่ย มี good ending bad ending is insanity ending โอ้โหมี ending หลาย ending มากเกมนี้เออมีเพื่อนส่งมาให้เล่นนะนะบอกว่ามีหลายฉากจบมากเลยนะ พ่อกูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย ป๊าป๊า นี่ พ่อครับพอดีผมรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ อะไรอะ เพผ้าอะไรชื่อมันเหรอ คืออะไรอะ โอ้โหมีแต่คำยากๆอีเวนต์อยู่คนเดียวกูนี่ตกแกมมาซะด้วย ไอ้นูบคนนี้พยายามที่จะเหมือนอธิบาย หาสาเหตุพยายามจะอ้างพ่อเลยนะว่าแบบมันป่วยอะไม่อยากจะไปแพร่ที่โรงเรียนนะไม่อยากแพร่เชื้ออะไรประมาณนี้นะ นี่ผมผมขออยู่บ้านได้ไหมครับวันนี้เนี่ยผมป่วย โอ้โห ให้กูดูมึงสิ หน้าแม่หน้าแม่หน้าเหมือนพ่อเลยลูกมาหน้าเหมือนกัน โอ้โหที่วัดอุณหภูมิ เก้าสิบเจ็ดองศา มึงก็โอเคดีนี่นะเตรียมไปโรงเรียนได้แล้วไอ้นูบ ฉันจะอยู่นี่แล้วกันถ้ามึงต้องการกูนะ เจ๊อันนี้อันนี้พูดมันพูดอยู่ในหัวมันนะนูบแบบนี้ ฉันต้องหาทางที่ทำให้ ให้เออ เป็นเป็นข้อพิสูจน์ให้ให้พ่อให้พ่อมันประมาณว่าแบบให้มันรู้ว่าการันตีว่ามันเป็นไข้ไม่สบายจริงๆอ่ะ อืมโอ้ no if it my body <laughs> ไอ้นุ๊กตัวนี้มีมีความคิดบางอย่างมันมันมันบอกประมาณว่ามันจะเปิดไฟในห้องของมันให้ร่างกายอุณหภูมิในร่างกายมันสูงขึ้นพ่อมันจะได้อนุญาตให้มันอยู่บ้าน อ้าฉลาดจังเลย ได้เลยนะเมื่อมึงใช้เครื่องวัดวัดอุณหภูมิกูทำให้มันมีอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วกัน ต้องกลับไปที่ห้องแล้วไปเปิดไฟ เปิดเลยเอาปิดประตูก่อนมันจะได้อบมันจะได้แออัดอยู่ในนี้เปิดเลย เอากูเปิดเลย เออ สามดวงยังไม่พอไฟใหญ่นอนไม่หลับไฟใหญ่อ่ะอ่า ดูเหมือนว่าในห้องจะไม่พอ อ้าวไม่ได้ ไง ฉันว่าฉันน่าจะตัวร้อนพอที่ไอ้เครื่องวัดนั่นจะวัดอุณหภูมิออกมาว่าฉันเป็นไข้ นี่ ไอ้ดูเหมือนว่าไอ้นุ๊กตัวนี้มันจะบอกพ่อบอกให้ลองเช็คใหม่อีกรอบนะไอ้เครื่องวัดเทอร์โมมิเตอร์นั่นมันอาจจะเสีย error หรือเปล่าบ้ามัน error หรือเปล่าตรวจใหม่ดิ พอดีให้ลูกอีนุ๊กคนนี้ลองอีกสักครั้งได้ไหมพ่อตรวจหนูหน่อย รับรองว่าหนูเป็นไข้จริงๆนะพ่อ เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนของเพื่อนๆของของ ของนุ๊กคนนี้ที่โรงเรียน โอ้ได้เลย เออ ตัวอีกรอบมึง <laughs> <laughs> แม่ง นิดเดียวหายไปนิดเดียว เก้าสิบแปด มันบอกว่ามัน มากกว่านิดไอ้เมื่อกี้นิดเดียวเองอะแบบมันนิดเดียวจริงๆอะ มันก็ยังไปโรงเรียนได้นะไม่ต้องกังวลนะลูก I need more heat ฉันต้องการอุณหภูมิมากกว่านี้ ไปเปิดไฟทุกดวงในบ้านนี้กันเถอะ มึงเปิดห้องกูทำไมเนี่ยไอ้ลูก พ่อแสบตาชะมัดเลย มึงทำอะไรเนี่ยมึงเปิดทำไมมึงต้องการอะไรเนี่ย เอ๊ะลูกต้องการอุณหภูมิมากกว่านี้ มึงทำอะไรเนี่ย ลูกต้องการอุณหภูมิมากกว่านี้ เปิดได้หมด กูจะเปิดได้หมดเลย มีอะไรไม่เปิดอีกอะ มีหน้าบ้านไหม ไม่มีนี่ เอ๊ะไหน มีไฟดวงไหนยังไม่เปิดอ่ะลงรถกูก็เปิด เหลืออีกดวงหนึ่งหกทับเจ็ดน่าจะอยู่ห้องน้ำอ่ะกูเปิดในห้องน้ำด้วยไปเลย ไปบอกพ่อมึงอีกรอบว่ามึงป่วย พ่อ <laughs> ผู้ป่วย กูไม่ไปโรงเรียนกูจะหาทางไม่ต้องไปโรงเรียน พ่อกูเริ่มรำคาญแล้วเฮ้ย เอา ตรวจมึงอีกรอบไหมเอา แม่ง ขึ้นมาอีกนิดเดียว มึงก็ยังโอเคน่ะไปกินอาหารเช้าไปอาบน้ำไปลูก ว้าวนั่นเป็นความคิดที่อีมาเจิดมากเลยพ่อ วันเจิดสดๆ แปลว่ากูต้องกิน กินข้าวร้อนๆอาบน้ำร้อนหรือเปล่านะ กูดูทรงยังไงก็ใช่ เอ๊ะ อุณหภูมิกำลังขึ้นอย่างคงที่ กูต้องรอที่สุดเอาให้เครื่องนั้นแม่งบอกว่ากูป่วย เอาเป็ดไปด้วย กินอะไรดีอ่ะ อะไรช็อกก็ยำยำยำช่างน้อย มัก โอ้กินชงช็อกโกแลตอย่างนี้จะต้องเป็นช็อกโกแลตร้อน กูต้องทำทุกอย่างให้ร่างกายกูมี heat ที่มากที่สุดมากที่สุดที่จะเป็นไปได้ อ่า อ่า ไปบอกพ่อมึงว่ามึงป่วยอีกครั้ง <laughs> เออกูว่ากูว่าคลิปนี้มีตัดพ่อตัดลูกแน่ๆเลยแม่ง <laughs> มึงตรวจกูอีกรอบหน่อยพ่อ ตรวจกูอีกรอบหน่อยสิพ่อตรวจเรื่องไหน โอ้พ่อกูก็เริ่มจะเหนื่อยแล้ว <laughs> ตรวจกี่รอบแล้วเนี่ย อุ้ยขึ้นมาเยอะอยู่นะรอบนี้เยอะหลายอย่างนะ ดื่มช็อกโก้ร้อนอาบน้ำร้อน เอ้ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่ลูกมึงจะต้องไปโรงเรียนยังไงวันนี้กูจะให้มึงไปโรงเรียนให้ได้ไปเปลี่ยนเสื้อที่ห้องของมึงเดี๋ยวนี้ โอเคพ่อกูจะไปเปลี่ยนเสื้อ เดี๋ยวแม่งเปลี่ยนแม่งทำให้แม่งตัวร้อนอีกแน่ๆเลยอ่ะ นั่นไงโอ้โห นี่มันหน้าร้อนนะแม่งแต่งอย่างก็เป็น หน้าหนาวอ่ะ ไปบอกพ่อมึงว่ามึงป่วยครั้ง <laughs> คราวนี้พ่อกูไม่ถามอะไรแล้วกูรู้แล้วว่ามึงจะให้กูตรวจอีก ได้เลยลูก ร้อยห้า มึงก็ยังไม่ป่วยเป็นอุณหภูมิปกติของบ้านเรา เฮ้ย มันยากกว่าที่คิดไว้สิอีกเนี่ยกูต้องทำยังไงเนี่ยกูจะต้องไม่ไปโรงเรียนนะกูไม่อยากเรียนวันนี้ บางที I need to keep the heat inside the house ฉันจะต้องกักเก็บอุณหภูมิให้มากกว่านี้ในบ้านหลังนี้หมายความว่ายังไง ไอ้นูบตัวนี้มีบางอย่างที่อีเวนต์ไม่เข้าใจว่ามันกำลังคิดอะไรอยู่ ปิดหน้าต่างของบ้านให้ฮีทขึ้นได้เลย <laughs> เฮ้ย ตอนกูเด็กกูก็ไม่ได้กูก็ไม่ได้ทำขนาดนี้ ตอนนี้ดูเหมือนว่านูบคนนี้ จะพยายามทำทุกวิถีทางที่ทำให้บ้านหลังนี้มีอุณหภูมิไม่มาก เฮ้ยเด็กก็ยังเป็นเด็กวันยังค่ำยังไงมึงก็ต้องไปโรงเรียนให้ได้เลยดิพ่อบอกประมาณนี้พ่อเขาบอกประมาณนี้เลย เฮ้ยมึงจะตกรถโรงเรียนแล้วไปแล้วไปแต่งตัวแล้วรอมึงแต่งบ้าอะไรของมึง นี่มันชุดชุดโรงเรียนนะเนี่ย หรือว่า บ้านเขาบ้านนูเขาโรงเรียนแต่งชุดไปเวทได้ ปิดอะไรอีกอะ เอากูปิดนี่ด้วยปะ <laughs> กูกูเห็นถังน้ำมันด้วย กูว่านั่นนั่นน่าจะเป็นจุดจบแน่ๆเลยอะ อะไรอะปิดหมดแล้วไม่ใช่เหรอ มีหน้าต่างไหนที่เนิร์ฟยังไม่ได้ปิด โนบจะต้องไปเดินรอบบ้าน ให้มั่นใจว่าไม่มีหน้าต่างเปิด โนบมั่นใจว่าโนบปิดหน้าต่างทุกบานแล้วแต่เหมือนยังจะมีหกกับเจ็ดแปดเก้าอะไรสักอย่างอีกสามอย่างที่ยังไม่ถูกปิด อ๋อ มันให้เออมันให้ turn heat ด้วยต้องเปิดอะไรสักอย่างอุณหภูมิอะ อ๋อนี่เหรอ เอ้ยนี่เหรอ ไม่นี่มันโทรศัพท์บ้าน แล้วเปิดอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงฮีเตอร์ เปิด โอ้กูเปิด เปิด <laughs> มึงหนาวเหรอลูก พ่อตวัดผมอีกรอบ อืม โอ้ยแม่งร้อนขึ้นมาแล้ว อันนี้มึงไม่ได้ร้อนที่ตัวมึงแล้วมึงเริ่มร้อนทางบ้านแล้ว มึงยังปกติไอ้ลูก มึงพร้อมจะไปโรงเรียนหรือยังมึงกำลังจะตกรถนะรถกำลังมารับมึงแล้วนะลูก ยังไม่พอ อะไรอะ I will skip มันจะ มันจะไม่ขึ้นรถโรงเรียนอะมันจะหาทางอีกเหรอ ดูเหมือนว่ามันยังจะหาทางที่ทำให้บ้านมันตอนนี้บ้านบ้านกูจะมาบานมาเริ่มจะมาเยี่ยมซะแล้ว มันจะมาบานจะทัดทิดบ้านกูซะแล้ว อะไรอะกูเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะ อ้า โอ้โหหน้าโคตรฟินเลยอะ เปิด อะไรอะไรยังไม่เปิดอีก อะไรวะไม่อ่าน <laughs> กูว่ามีตัดกูกูว่ามีตัดลูกตัดพ่อกันจริงๆแล้วแหละ ไปบอกพ่อว่ามึงป่วย <laughs> พ่อพ่อกูจะได้ไปเยี่ยมแม่แล้ว พ่อ กูยังอยู่นี่ไง กูคิดว่ามึงไปโรงเรียนแล้วนะลูก มันเรียกพ่อไม่เรียกกูเรียกมึงกับลูกอะมึงไม่ใช่ลูกกูอีกแล้ว <laughs> มึงกำลังจะเผาบ้านกู ทุกอย่างโอเคพ่อ อะไรแปลไม่ออกขี้เกียจแปล โอ้กูปกติดีแล้วกูก็จะตรวจมึงอีกรอบ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว มึงปกติ ไป ไปโรงเรียน อะไรวะ จะทำอะไรได้อีกเนี่ย มึงทำมากเกินไปแล้วเว้ย โอ้โห มึง มึงจะจุดเตาผิงแล้ว ไปต่อยสิ ไปได้แล้ว ไม่ เลิกจะเพิ่มอุณหภูมิมากกว่านี้ อะไรอะ เผาการบ้านของคุณในเตาผิง อ้าวและนี่คือการบ้านของลูก แต่ดูเหมือนว่าการจะทำให้อุณหภูมิมากขึ้นจะต้องใช้เชื้อเพลิง เพราะฉะนั้นลูกจะใช้การบ้านของลูก การบ้านนี้เก็บมาตั้งแต่เทอมที่แล้วตอนปิดเทอม ลูกคนนี้ยังไม่ได้ทำเลยสักหน้าเดียว และตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นเชื้อเพลิง ไปเลย กูเป็นบ้าแล้ว ไปบอกพ่อว่ามึงป่วย <laughs> ลูกลูกแม่งป่วยแล้วจริงๆว่าแต่แม่งไม่ได้ป่วยเป็นไข้แล้วเว้ย โอ้ยตายลูกลูกกูเป็นบ้าไปแล้ว ไม่มีอะไรผิดปกติ มึงไม่มีอะไรผิดปกติ โอเค กูจะทำให้มันซีเรียสละ ตอนนี้ดูเหมือนว่าลูกคนนี้จะ ไม่มีอะไรหยุดมันได้อีกต่อไปแล้ว เอาซ่อมใส่เข้าไปในไมโครเวฟ แล้วก็มีการวงเล็บไว้ด้วยว่าห้ามคนดูไปลอกเลียนแบบที่บ้าน เพราะว่ามันจะทำให้มึงดองได้ไงล่ะ หน้าขาวเลยเป็นไงคนดูไหมหน้าขาวเลย ไม่ได้เปิดกล้องนาน แม่งหน้ากูขาวเลยเป็นเพราะแสงอะ ไปบอกพ่อว่ามึงป่วย กูไม่พูดอะไรทั้งนั้นแหละกูตัวจะกูรอ กูรอดูว่าบ้านกูจะไหม้ตอนไหน มึงไม่ป่วย I need more heat ฉันต้องเพิ่มอุณหภูมิมากกว่านี้ ไปเผารถ <laughs> วันนี้ลูกจะไม่ไปโรงเรียน More heat อุณหภูมินี่มากกว่านี้ ไอ้ ไปเลย <laughs> อุณหภูมิเพิ่มขึ้นมาถึงห้าสิบสี่องศา <laughs> มึงจะตกรถแล้วลูก <laughs> โอ้สองร้อยสองร้อยแล้ว แต่มึงก็ต้องไปโรงเรียน เผา เผา เผาต้นไม้สนาม เผาต้นไม้สนามรอบๆบ้าน <laughs> แม่งจิ้มเริ่มเสียแม่งไปทั้งรอบบ้านเลยอ่ะ อีเด็กคนนี้มันร้ายซะเหลือเกิน ไปบอกพ่อว่ามึงป่วย ไอ้ไอ้เด็กนรกส่งมาเกิด <laughs> ไม่มีอะไร แต่บ้านกูไหม้แล้ว หัวกูทั้งร้าน หัวกูก็ไหม้ <laughs> มันต้องการอะไร พอพอกูหัวร้อนแล้ว เติม เติมสระน้ำด้วยลาวา ดูเหมือนว่าอุณหภูมิที่มากทำให้น้ำระเหย ต้องเพิ่มอุณหภูมิด้วยลาวา ด้วย พระบุตรและพระจิต เทวเทพแห่งไฟแห่งเพลิง จงมาสถิตที่แห่งนี้ ได้ยินคำสวดอ้อนวอนของลูกคนนี้หรือไม่ โอ้ โห ศพ เอ๊ะ มึงอะไรนักหนาวะล่ะแม่งขอแม่งขอพรอะไรนักหนาวน่ะมึงจะเพิ่มอุณหภูมิโอ้โห เนื้อ อะไรดวงอาทิตย์ตั้งหนึ่งพันดวงเหรอ อะไร ได้โปรด เติมลาวาเข้ามาในสระน้ำของฉันหน่อย ได้เลย จัดให้ จัดให้เราต้องขอ <laughs> โอเคกูไปละ ยมบาลยังไม่อยากเอาตัวพวกยมบาลยังไม่อยากเอาตัวกูไปเลย กูกูได้แบนเอ็นว่ะ มึงยังอยู่นี่กันเนี่ย มึงเตรียมได้เลยมึงเตรียมตัวโอ้โหหนึ่งพันแปดร้อย แม่งร้อนที่กว่าขุมไฟเปลวเพลิงนรกอีกตอนนี้ ยังไงกูก็ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้ว พอกูโอ้ my god แล้ว ยังไงต่อบ้า จะให้ผมไปโรงเรียนอีกไหม มึงยังปกติ ฉันไม่รู้แล้วว่าฉันจะบอกพ่อยังไงดี บางทีทีวีอาจจะช่วยฉันได้ หาบางอย่างที่มีประโยชน์ ที่ทีวี และจุดไคลแม็กก็มาถึงแล้วคนดู นูบคนนี้ยังสามารถ ที่จะ เดินหน้าที่จะไม่ไปโรงเรียนต่อได้เพียงแค่โทรไปจ้างมังกรมาเผาบ้านเพื่อเป็นการเติมเต็มความปรารถนาของมันที่จะเดินหน้าไปให้สุดทาง กับ การยอมแพ้ที่จะลดอุณหภูมิของบ้านด้วยน้ำแข็ง กูจะไปให้สุด เก้าหนึ่ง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 เก้า เก้าหนึ่ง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 เก้า เบิร์น พนักงานดับเพลิง โหให้ตายนี่มันแย่กว่าฉันคิดไว้ซื้อเนี่ย เหมียว เอ้าอะไรอะ เฮ้ยนั่นมันแมวติดอยู่บนต้นไม้นะวะ ต้องไปช่วยแมว อืมแกปลอดภัยแล้วไอ้แมวเหมียว เยี่ยม อยากได้ good ending แต่มึงไม่มาดับไฟบ้านกูมึงไปช่วยแมว ได้ งั้นก็ไปให้สุดสามสองหนึ่งสี่ห้าหก สามสองหนึ่งสี่ห้าหก โดคินโดคิน คุยภาษามังกรโอ้มังกรกำลังสอนเด็ก เป็นภาษามังกรบางอย่างที่มังมังกรกำลังเล่านิทานให้กับเด็กๆ ใครโทรมา โอ้โดวคินโดวคินนะมิไซเข้าเดี๋ยวมาเล่าหนังสือต่อ โอเคโอเคนักเรียนเดี๋ยวกูไปรับโทรศัพท์ก่อน <laughs> เดี๋ยวมาอ่านต่อนะ มีงานต้องไปทำอ่ะ หัวสูเป็ดพันโล โอดิวโด โอมังกร โดวคินโดวคินโอ้ โอ้ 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 งานเสร็จแล้ว กลับไปอ่านหนังสือให้เด็กฟังต่อ ขึ้นมาอีก สามพันหกร้อย มึงอยากใช้เครื่องตรวจอีกเหรอ ห้าพันสี่ร้อย นรกชิดซ้ายไป บ้านหลังนี้กูจะเดิน ไม่มีอะไรต้องกังวล โอเค ลูกคนนี้ก็ไม่อยากจะทำอย่างนี้หรอก แต่เหมือนพ่อจะทำให้ผมไม่มีทางเลือก <laughs> ไปดึงพระอาทิตย์เข้ามาใกล้ๆด้วยเชือกโอ้ my god เข้ามานี่ ฮึบ มึงบังคับให้ลูกต้องทำอย่างนี้นะพ่อ ดึง ดึง ฉัน ไม่อยาก เฮ้ย ลูกไม่อยาก ไม่อยาก ไปโรงเรียน เก้าพันขึ้นมาเก้าพัน พ่อ อุณหภูมิผมเป็นยังไงบ้าง ไม่ยังตรวจอีกเหรอมึงยังรอดกันอีกเหรอ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย พอและแล้วพ่อก็ยอมแพ้ โอเคมึงพูดถูกมาเสมอลูกว่ามึงอยู่บ้านดีกว่าวันนี้ โอเคพ่อ yes มึงจะได้ไม่ต้องไปโรงเรียนอีกตลอดกาลแล้วล่ะ ขอบคุณที่เล่น เป็นเกมที่ ปั่นประสาทพอสมควรและมีหลาย ending มากๆและ สิ่งที่เกิดขึ้นดูเหมือนว่าจะเป็น good ending ก็คือการที่ไอ้นูบไม่ต้องไปโรงเรียนแล้ว มันได้บรรลุล่วงสิ่งที่มันต้องการแล้วคือการเพิ่มอุณหภูมิเหมือนกับชื่อเกมนี้ฉันต้องการอุณหภูมิมากกว่านี้ ไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วเว้ย พ่อมันรักพ่อ แต่คนทั้งโลกเกลียดมึง
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.